แอมเทวดาแปลว่าอะไร เทวดาคือใคร เทวดาแปลว่าผู้ไม่มีเหงื่อ
ฮะ
หรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่มีเหงื่อไงเขาไม่มีกายสังขาร
คือไม่มีเหงื่อ
เขาไม่มีต่อมเหงื่อ
เอ้ยไม่เขาไม่มีกายสังขารหรือเปล่าใช่ป่ะก็เลยเรียกว่า
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาไม่เหนื่อยเหรอ
เขาไม่เหนื่อยเหรอ
เขาไม่เหนื่อยใช่
เออเขาไม่เหนื่อย
เพราะเขาไม่ทำอะไรเลย
อ้าว
ลูกเทวดานี่เองตามชื่อ
อ๋อ
เห็นไหม
เพลงเลยอ่ะ
คือเธอเลย
โอ้ตายแล้ว
เทวดาคือผู้ไม่มีเหงื่อ
อ๋อ
เปรียบเสมือนคนมั่งมีแต่ไม่เคยช่วยอะไรเลย
อืม
เห็นป่ะ เออคนที่มีตังค์เยอะๆคนที่มั่งมีมากๆกับเศรษฐีนี่ตรงข้ามกันนะ
ต่าง
เราเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าเศรษฐีแปลว่าผู้มีผู้ประเสริฐผู้มีโรงทานมาก
ผู้ประเสริฐ อืม อืม
อืมเศรษฐี
เออ เคยมีไหมมันคงมีบ้างแหละมี
คำว่าเศรษฐี
ในประเทศนี้บ้านเมืองนี้หรือโลกใบนี้ที่แบบมีคนมีตังค์เยอะๆแล้วก็มาช่วยเหลือ แจกจ่ายประชาชนด้วยความจริงใจมี
อืมมีมี
อืม
แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่รวยมากไม่ช่วยเลย
อืมอืม
ก็มีถูกป่ะเพราะนั้นเขาได้เป็นแค่คหบดีหรือคนมั่งมีเฉยๆ
อืม อืม
เขาคือเทวดา
อืม
อืม
แต่อีกคนหนึ่งที่เป็นเศรษฐี
อืม
เนาะเป็นคนที่เป็นเศรษฐีแล้วก็ช่วยเหลือแจกจ่ายเท่าที่กำลังตัวเองจะมีหรือทำได้
อืม ค่ะด้วยใจบริสุทธิ์อืม
เขาก็เรียกว่าเศรษฐี
อืม
อืม
คือผู้ประเสริฐ
คือในสมัยพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารนะเป็น
ใช่เศรษฐี
ราชาผู้แบบว่าเป็นผู้ให้ให้
อืม
ในประวัติเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยคือคนประเสริฐ
มหาเศรษฐี
อ่า
วงเล็บเท่ากับเศรษฐี
เศรษฐี
เขาจะเรียกไง
ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าเศรษฐินีอืม
อ่า
อืมใช่ก็คือมาจากนี่แหละผู้ที่ทำทานเยอะๆนี่แหละ
แปลว่าผู้ประเสริฐไง
อืม
อืมอืม
โอเคเนาะเขาเป็นเศรษฐี
ไม่ใช่เศรษฐี
เศรษฐี
เพราะว่าเขาได้มาเนี่ยเขาไม่ได้เก็บไว้หมดเขาก็ทำบุญ
เขาทำบุญใช่ ใช่
อืม
ทำเลยเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเศรษฐี
เศรษฐีของจริง
ไม่ก็
ผู้มีใจประเสริฐเนี่ย
มันมี
ท่านมหาเศรษฐีโอ้พี่มียกมือไหว้อ่ะไม่ธรรมดา
ไม่ก็ทำไม่คือเราได้อะไรมาเราก็ทำบุญ
อ่
ใช
ไม่ใช่ว่าเราเก็บไว้
า
่
อย่างเดียวต้องทำบุญบ้าง
อ่า
อื
นะ
อะไร
อืม
นะนะ
ม
เมื่อกี้โชยุ
นะ